แจ้งข่าวด่วนข่าวดีและข่าวจริงนะคะสำหรับใครที่รอคอยการลงทะเบียนรอบใหม่คนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นายกรัฐมนตรีสั่งการด่วนนะคะ ให้ทบทวนในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนที่ตกหล่นในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นให้ทางกระทรวงการคลังกลับไปทบทวนสิทธิประโยชน์ต่างๆ รวมถึงรายละเอียดนำมาเสนอเพื่อดำเนินการในการลงทะเบียนในส่วนของบัตรคนจนรอบใหม่ และที่สำคัญคือให้เพิ่มสิทธิ์ในในส่วนของการรับสิทธิประโยชน์ต่างๆของบัตรคนจนเข้าไป ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้มีนโยบายก่อนหน้านี้นะคะ โดยจะมีการเพิ่มเงินเข้าไปในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เติมเข้าไปในวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นจำนวนเดือนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ความชัดเจนเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ Esan Zap ยังคงติดตามในส่วนของการประชุมครม.อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมหลังจากที่มีการประชุมครม.เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้ถามทางกระทรวงการคลัง ในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ แล้วก็สิทธิประโยชน์ในการเพิ่มสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์กลุ่มผู้มีรายได้น้อยในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ซึ่งวันนี้ได้รับการยืนยันจากโฆษกรัฐบาลนะคะ นั่นก็คือนายธนากรค่ะ โฆษกรัฐบาลก็เปิดเผยออกมาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการสั่งการให้นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ให้ทบทวนรายละเอียดในเรื่องของการเก็บตกสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ให้เพิ่มสิทธิประโยชน์เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนนะคะ และในส่วนของนายธนากรนะคะ คุณผู้ชม นายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังได้กล่าวอีกนะคะว่าข้อสั่งการตัวเนี้ยในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ทางกระทรวงการคลังน่ะกลับไปทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็โครงการคนละครึ่ง โดยให้เสนอโครงการอื่นเข้ามาในที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณารวมไปถึงเห็นชอบให้ประชาชนได้รับประโยชน์ตรงนี้มากที่สุดค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ไปทบทวนดูว่าอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมได้หรือไม่ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เช่นสิทธิประโยชน์อย่างอื่นนะคะ แล้วก็นายกรัฐมนตรียังคงย้ำนะคะว่าบางคนยังตกหล่นอยู่เยอะมาก โดยเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจึงให้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเร่งทบทวนแล้วก็เร่งดำเนินการเพื่อให้ทางกระทรวงการคลัง พิจารณารายละเอียดให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ตรงนี้มากที่สุดค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการคลังก็มีนโยบายในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่อยู่แล้วโดยมีเกณฑ์พิจารณานะเป็นรายได้ครัวเรือนประกอบกับ สามีภรรยาแล้วก็บุตรนะคะรวมกันเฉลี่ยออกมาต้องไม่เกิน หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีค่ะ ซึ่งจากเดิมพิจารณาเป็นรายบุคคลนะคะเกณฑ์เก่านะโดยจะ มีการให้สวัสดิการเพิ่มเติมในส่วนของวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะเพื่อการศึกษาแล้วก็จากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐอีกคนละสองร้อยบาทซึ่งหมายความว่าถ้าหากสิทธิ์ใหม่มาบัตรคนจนรอบใหม่มาจะได้รับสิทธิ์ที่เติมเข้าไปในบัตรนะคะเป็น สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะอันนี้ก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะเดี๋ยว Esan Zap จะมีในส่วนของการแถลงมติครม.ซึ่งมีบางช่วงบางตอนนะคะที่นายธนกรวังบุญคงชนะกล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะเอาละค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ